รีวิวค่ะ blackpink the movie กันดีกว่านะ เห็นฉายแล้วนะคะกับรอบปฐมทัศน์ที่เกาหลีค่ะ ดูจากบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ค่ะต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ คึกคักกันหนักมากค่ะ แล้วก็เห็นนะคะมีการปาสลิปปาตั๋วกันให้ดูกันแบบรัวๆกันด้วยนะคะ ซึ่ง The Movie ค่ะก็เข้าฉายนะคะตั้งแต่วันนี้ค่ะ สี่ สิงหาคมถึงวันที่ แปด สิงหาคมเท่านั้นนะคะ โดยจะฉายนะคะในโรงภาพยนตร์ค่ะในประเทศที่เขาก็ไม่มีการล็อกดาวน์นะคะ อย่างที่เกาหลีค่ะก็น่าเดินมากๆนะคะ ดูจากตรงนี้นะคะก็มีป้ายโปสเตอร์ค่ะ แบบใหญ่เบิ้มเลยนะ แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับโรเซ่ตรงนี้ค่ะโอ้ยเห็นแล้วนะคะก็อยากจะว้าไปอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ อยากจะกรี๊ดนะคะ อยากจะหวีดกันให้หนักๆค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนาะแค่เอามาสปอยเล็กๆน้อยๆนะคะ จาก Blink Inter ค่ะ เท่าที่แอดไปตามดูนะคะ เห็นเขาบอกว่านะคะมีฉากที่พี่ซูค่ะร้องไห้ด้วยนะคะ และก็ในนะคะ The Movie ค่ะ เห็นเขาว่านะคะลิซ่าค่ะ พูดภาษาไทยซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะ โอ้ my god ได้ยินถึงตรงนี้ค่ะ ต้องบอกว่าอยากจะร้องไห้จริงๆเลยนะคะ คือทั้งสงสารพี่ซูค่ะที่เธอนะคะร้องไห้ค่ะ และก็สงสารตัวเองนะคะที่อดดูลิซ่าเนาะพูดภาษาไทยอะนะคะ แล้วก็เห็นว่าค่ะมีฉากที่เจ้าแหงนะคะจูบเจ้าจันกอมด้วยค่ะอ่ะมีแบบนี้ด้วยเหรอคะเนี่ยไหนใครนะคะได้เข้าไปดูบ้าง มาช่วยกันรีวิวนะคะคร่าวๆค่ะ ให้กับคนไทยตาดำๆอย่างเรานะคะ ได้ฟังไปพลางๆก่อนก็ยังดีนะคะ เห็นว่ามีบางคนค่ะอยู่ที่เกาหลีบ้าง บางคนก็อยู่ที่ญี่ปุ่นบ้างนะ เห็นว่านะคะ เขาก็จะไปดูกันนะคะ แล้วก็จะมารีวิวให้ฟังค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยแอดขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะ ถ้าเข้ามารีวิวในนี้นะคะ ก็ใจจริงค่ะก็อยากจะให้ วาย จี นะทำออกมาเป็น ดี วี ดี นะคะ วางจำหน่ายไปเลยค่ะ เพราะว่าบางคนเนาะก็ไม่มีโอกาสนะ แล้วโควิดอย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงใช่ไหมที่จะเข้าไปดูในโรงหนังอะนะอ่ะก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เขายังไม่วางจำหน่ายนะคะ แต่ว่ามีบางคนเนี่ยได้ไปดูในโรงหนังแบบจริงๆแล้วอะเนาะ ก็แอดก็เลยเอาบรรยากาศนะคะคร่าวๆค่ะ เอามาให้ดูแล้วกันค่ะว่าตอนนี้นะคะ ทั่วโลกค่ะเขากำลังฉาย The Movie นะคะของ blackpink กันอยู่ค่ะ ก็บรรยากาศก็คึกคักหนักมากอย่างที่เห็นนะคะ แหมชอบจริงๆเลยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า